เสียงแหบไม่สบายค่ะ เตยมาทักด้วย
ไหนเตย เตยเราอะนะ ฮัลโหลยาดา
ไม่แต่ว่าไลฟ์อย่างงี้ก็กินยังไงเดี๋ยว
เป็นการฝึกไง ต้องกินให้ดี
ถือ ส้อมกับมีดยังผิดฝั่งเลย ถือ ส้อมกับมีดยังผิดฝั่งเลย
ฮัลโหลฮัลโหลแคปชั่นที่ไม่พร้อมช่างไม่เป็นไร
มินกำลังจะโพสต์รูปนะคะไปไลค์กันด้วย แอดมินนัทธาแอดมินนัทธา
เออโฆษณา เนี่ยค่ะมันจะเป็น รูปนี้นะคะ
ไปไลค์ด้วย หน้ามึงไม่พร้อมนะ
พี่ไม่พร้อมไม่เป็นไร เปิดไลฟ์ฟิลดูด้วย
เพิ่มยอดเหรอ
ดูตัวเองกันเป็นยังไง
นี่ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ
ฮัลโหลยาดา ยาดาทักทายดิฉันว่า อุ้ย
เช้านี้ก็กินแบบ smoked salmon smoked salmon
บอกก่อนว่านี้เราจะไลฟ์เฉพาะวันที่มี Wi-Fi
เฮ้ยแต่มึงไม่รู้มึงเปิด Wi-Fi แล้วอ่ะ
อ้าว ก็เช็คเด็ก มันต่ออยู่แล้วนี่
อ๋อเราอยู่ Wi-Fi โอเค ขอ4 ทุ่ม มะเขือเทศนะคะ กินแล้วผิวจะได้สวยมาก
ครับ
ตอนนี้ที่นี่ก็7 โมง
เธอไม่มีเสเธอไม่ได้
7 โมงเช้าค่ะ ก็ เดี๋ยวจะไป ถ่าย พระอาทิตย์ขึ้น
มันขึ้นไปแล้ว
แต่ว่าฝนตก มันก็เลยแบบ มืดหม่นมาก เราก็อาจจะไม่เห็นพระอาทิตย์เพราะว่า เป็นแบบหมอกๆอย่างเงี้ยมองไม่เห็นพระอาทิตย์เลย แล้วก็ไลฟ์แบบตอนเมืองไทยกำลังแบบ ดึกๆแล้วกลิ่นอยู่อ่ะ
แล้วเราก็กิน
อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะเพราะว่า กำลังดีเลยเนาะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันต้องแบบ
ประมาณ 10-20
ต้องลองแบบออกไปดูแบบจริงจัง เพราะว่าอยู่ตรงระเบียงแล้วก็เย็นสบายดี ชอบแฟนเดย์มากๆขอบคุณค่ะ ตอนนี้อยู่ เบเวอร์ลี่ฮิลส์
ขึ้นเสียรอยก็ขาไม่ตอบ
นี่แม่กับบาตามมายัง
ยังไม่มีน้ำกินเลยอ่ะ
ผมสวยอ่ะ <laughs> พี่แจ็คบอกผมสวย
ถ่ายทีวีก่อนใช้มือถืออะไรอะคะ ภาพสวยจังเลยค่ะโอ้โหขอบคุณมากที่เปิดคำถามนี้
หัวเว่ย
ที่เปิดคำถามนี้
หัวเว่ยค่ะ
ค่ะ ถ่ายมีไว้ก่อนนะจะไปเอาน้ำ
เตยจะเที่ยงคืนแล้วเหรอ กินโชว์นะคะ
เราเขาไม่เสิร์ฟให้เลยเหรอ
There's avocado toast. Do you guys need anything else?
No, thank you. มาแล้ว เราอยู่กันถึงวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวหลังจากวัน พฤหัสเราจะมีน้องชาย3คน มาเจอนะคะ